สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะที่ชนบทจ้านี่คือเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะเสน่ห์จันทร์ขาวต้นน้องคือเริ่มโตแล้วนะคะจากต้นเล็กๆขออนุญาตนะคะขอจิบน้ำดอกไม้ <laughs> ดอกกุหลาบค่ะอันนี้ไม่ใช่ดอกกุหลาบมอญนะคะปกติพี่อังจะกินกุหลาบมอญเนาะแต่อันนี้ดอกกุหลาบที่บ้านออกเต็มไปหมดเลยค่ะเยอะแยะมากยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเลยนะคะเด็ดมาดอกหนึ่งค่ะแล้วก็เอามาใส่ แก้วแล้วเอาน้ำร้อนใส่ซึ่งแบบดีมากๆทำให้เลือดไหลเวียนดีแล้วก็นอนหลับ สนิทนะคะเข้าไปดูในคลิปพี่อังได้นะจ๊ะ ชากุหลาบนะคะนี่คือเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะเป็นว่านนะคะว่านเสน่ห์จันทร์ขาว แล้วก็จัด <laughs> คือชิมค่ะจิบจิบเพราะว่าคอแห้งเริ่มจะแบบ อากาศเริ่มเย็นนะคะต้องมีอะไรอุ่นๆนะคะ เข้าเรื่องก่อน <laughs> จัดเป็นไม้ประดับนะคะแล้วก็ไม้มงคลด้วยค่ะโดดเด่นที่ความสวยงามของใบเขานะคะ ดูก้านเขานะคะดูลักษณะเขาก่อนนะคะ ก้านของเขาก็จะเป็นสีขาวขาวขาวนวลนะคะไม่ใช่ขาวจั๊วนะคะขาวนวลหมายถึงว่าขาวอมเหลืองนิดๆอมเขียวหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ เขาจะออกเป็นใบเดี่ยวนะคะแทงออกมาบริเวณปลายหัว เยื้องกับ เยื้องสลับกันตรงข้ามกันนะคะนี่ดูลายเขานะคะเป็นเหมือนรูปหัวใจเลยนะคะแล้วก็มีขีดขีดหมายถึงลายเส้นนะคะพี่อังก็ขอโทษนะคะบางทีแบบบ้านๆไปหน่อย <laughs> บ้านๆไปหน่อยใบมีลักษณะกลมเรียกลมยาวเป็นสีเนี่ยค่ะอย่างนี้นะคะ ไม่กลมนะคะก็คือแบบ เป็นรูปหัวใจเนาะโคนใบก็จะมีลักษณะแบบเป็นกาบหุ้มนะคะแล้วก็ค่อยเรียวยาวที่ปลายก้านนะคะ แผ่นใบก็จะมีเป็นรูปหัวใจขนาดใหญ่แล้วก็มีสีเขียวเข้มอย่างนี้เลยค่ะโคนใบก็จะเว้านะคะเว้าปลายแหลมนะคะปลายใบแหลมแล้วก็เส้นเห็นชัดมากดูด้านหลังนะคะเส้นกระดูก ของเขานี่คือเด่นชัดตั้งแต่ตรงกลางด้านข้างๆก็ชัดนะคะแล้วก็ตวัดโค้งนะคะไม่ตรงเลยแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ รากและต้นเสน่ห์จันทร์ขาวนี่คือจะเป็นหัวนะคะลำต้นที่แท้จริงของเขานี่คืออยู่ใต้ดินเลยนะคะสามารถแตกหน่อเป็นต้นใหม่ ได้เรื่อยๆเลยค่ะลักษณะก็จะกลมๆ ปอก เปลือกของเขานะคะหัวของเขาก็จะมีสีขาวอมเขียวนะคะเห็นไหมคะสวยเนาะ สวยมากเลยค่ะและเนื้อหัวของเขาก็จะเป็นสีขาวนะคะมีกลิ่นฉุนเล็กน้อยนะคะหัวเขานะคะ เขาจะไม่มีรากแก้วนะคะไม่มีรากแก้วแต่ประกอบไปด้วยรากที่แบบแขนงอะค่ะเป็นรากฝอยๆอย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวพี่อังเอาให้ดูนะคะ รากแขนงก็จะมีลักษณะแบบกลมสีขาวแบบขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของดินด้วยนะคะ เขามีดอกด้วยนะคะ ดอกเขาก็มีนะจ๊ะ ดอกของเขาก็ จะแทงช่อออกมาตรงจุดตรงกลางต้นนะคะ จำนวนหลายช่อเหมือนกันเป็นสีขาวอมเขียวนะคะ ตัวดอกก็จะมีลักษณะเป็นทรงกลวย แต่ขออนุญาตจริงๆพี่อังไม่มีให้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะ ชอบแดดลำไรค่ะ ชอบแดดลำไรแล้วก็ชอบ ขยายด้วยการแยกหน่อ แล้วก็ชอบดินร่วนนะคะ ไม่ชอบให้น้ำขังตระกูลหัวไม่มีใครชอบน้ำขังเลยนะคะ นี่ค่ะรากของเขาก็จะเป็นกลมๆนะคะ เป็นกลมๆเป็นรากฝอย ขยายด้วยการแยกหน่อหรือไม่งั้นก็ผ่าหัวนะคะ คล้ายๆกับแก้วสารพัดนึกเลยค่ะ แก้วสารพัดนึกก็ผ่าหัวแล้วก็ทาปูนแดงแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะคะ หรือว่าจะไปแช่ก็ได้แต่จริงๆพี่อังแนะนำว่าผ่าเสร็จก็ทาปูนแดงแล้วก็ปล่อยเขาทิ้งไว้สัก 2-3 ชั่วโมงแล้วค่อยเอาไปปลูกนะคะ เป็นทั้งไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับไม้ฟอกอากาศดูดสารพิษด้วยนะคะ เป็นไม้มงคลเมตตามหานิยมเสริมโชคลาภด้วยนะคะ แล้วก็มักใช้เป็นส่วนประกอบของพวกเครื่องรางของขลังหมายถึงคนสมัยก่อนนะคะ จัดเป็นไม้ที่ช่วยให้คนรักใคร่กันนะคะ ที่เขาไปทำส่วนประกอบของเครื่องรางนะคะ ส่วนใหญ่ว่านเสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยก็จะมี สารพิษนะคะ สารพิษตามต้นเลยนะคะ ใช้เป็นยาเบื่อปลานะคะ ห้ามกินนะคะ หากกินเข้าไปจะปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนนะคะ เขาสวยนะคะ แต่เขาก็มีพิษนะคะ เป็นเขาสมัยก่อนเขาจะใช้เป็น ทารักษาแผลเปื่อยนะคะ หรือว่าแผลที่ติดเชื้อมีน้ำหนองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่ค่ะ ดินก็ใช้เป็นดินร่วนที่แบบ ระบายน้ำได้ดีนะคะ เป็นดินที่พี่อังหมักไว้ก้ามปูดิน อะไรอะมะพร้าวสับ แล้วก็ ขี้วัวโอ้เยอะแยะเข้าไปดูในคลิปได้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ พี่อังทำไว้นะ ช่องหมวดงานอดิเรกนะคะ ช่องนี้แหละค่ะ ช่องพี่อังคนบ้านป่าแต่หมวดงานอดิเรกนะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะ ประหยัดดีด้วยนะคะ แล้วก็ ใช้ได้ผลนะ ใช้ได้ผลพี่อังใช้ตลอดเลยค่ะ เพราะถ้าเราปลูกต้นไม้เยอะๆบางทีซื้อเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะเสน่ห์จันทร์ขาวกับพี่อังปลูกเพื่อให้เขาขยายนะคะ ถ้าเขายังอยู่ต้นอยู่ในกระถางเล็กๆเขาก็จะแคะแกนเกินไปนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เสน่ห์จันทร์ขาวกับพี่อัง ใครเข้ามาดูคลิปพี่อังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์นะจ๊ะ มีตังใช้กันเยอะๆ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากพี่อังคนบ้านป่าจ้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะ กับเสน่ห์จันทร์ขาวขอบคุณคุณคนสวนด้วยนะคะ ใช้ช่วงนี้ใช้ค่ะ กล้องไม่ดีค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีจ้า ไปแล้วค่ะ ตั้งตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน <laughs>